Aliens A Crafters Isolation by Steve Family
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Steve Family กับผมไอเพนกวินและโบ๊ทคงครับวันนี้แล้วก็อยู่กับแม็ก
ครับผม Alien Civilization นะครับ
แม็ก โอเย่ คือ part ที่แล้ววิ่งกันหัวซุกหัวซุน
ใช่แล้ว ก็ part นี้ก็ยังจะคงความสนุกกันเหมือนเดิมนะครับ
ก็คือ part ที่แล้วเราไปหากุญแจมาแล้วก็เปิดลิฟต์นะครับตอนนี้ลิฟต์เราลงมาข้างล่างแล้ว
ครับ
แล้วก็กำลัง
พี่เป้ผมว่าเราใส่หมวกให้ได้อรรถรสกันดีกว่า
นะ
ชาร์จสองเนี่ยเออ
ใส่หมวกเหรอ พี่ไม่มีหมวกหมวกพี่หายไปแล้วอะ
เอาแล้วผมชุดหายอ่ะ
อ้าวแล้วพี่หมวกมันมีหมวกอยู่อ๋อจริงๆเราไม่ควรจะใส่อะไรเลยโบ๊ทถอด
นั้นพี่เอามาให้ผมมา ผมใส่เอง
อ่าอยากใส่ก็เอาไปใส่
พี่เป้ใส่ดีกว่าเห็นสตีฟแล้วมันน่าน่าน่าเกลียดว่ะ ใส่ไป
อ้าว
ใส่ไป
โอเคอ่ะใส่ นี่จะเป็นมนุษย์อวกาศ
ใช่ ผมเป็นไอ้นี่เอง
อ่าโอเคครับเรากดเปิดครับ
ไป เริ่ม part สองกันเลย
อ๋อ เราต้องหาเราต้องหาคนที่ชื่อ อะไรวะเชอร์ไลน์เนี่ย Fly away outside เฮ้ยเมื่อกี้อะไรวิ่งผ่านหน้าจอไปไม่ใช่ใช่ไหม คิดไปเองใช่ไหมเมื่อกี้
ต้องระวังพี่ ถือเครื่องนี้ด้วย
ใช่ป่าว
ตรวจถ้าได้ละ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโบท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  Android มา
กระทืบ Android เหรอ
Android อ่ะกูใช้ iOS อ่ะใช้ iOS เข้าใจปะเออ
Android เหรอ เออ iOS เออ Android ใช้ iOS ไม่ได้ เข้าใจไหมเออเออ
เออเออเออไม่ชอบ Android ไม่ชอบ
เออ Android แต่ผมก็ใช้
Android เข้าใจปะ
Android อยู่นะพี่ เออเออเออ
เออไม่เอาไม่ใช้ไม่เลิกใช้ได้แล้วเฮ้ยข้างหลังโบทข้างหลัง
ไอ้อุ้ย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 
คนละโตคนละโตคนละโตไปเลย
ข้างหลังอีกตัวหนึ่งพี่ ข้างหลังผมอีกตัวหนึ่งพี่เป้
ไหนไหน
มันกำลังมา
มันกำลังมาด้วย โอเคโอเคงั้นตีสองตัวนี้ให้ตายก่อน
เออเออเออ
ปิดประตูตีแมว
เออนี่ตีในหลุมตีในหลุมตีในหลุมอ่านี่ไงพี่เป้
มีอาหารอยู่ชิ้นหนึ่งโอเคเอ้ยไม้พี่ใกล้พังแล้วเนี่ยไอ้ไม้เบสบอลเนี่ย
เหมือนกันพี่ มีปุ่มวงจร อ้าวอีกแล้ว
โอ้ยมันต้องไปหาไอ้นี่ครับหา หาอุปกรณ์หล่อเย็นนะครับ
หล่อเย็นหล่อร้อนไม่ได้เหรอ
นี่ไงมีทางลับอยู่อ่าลงไป
อ๋อ นี่เขาเรียกว่าช่องช่องไม่ได้ช่องแอร์นะอันเนี้ย
เออนี่มันช่องอะไรเนี่ยเฮ้ย
โอ้
ช่องอะไรวะเนี่ยเหมือนจะเข้าไปในห้องปะ
ช่อง ใช่ประมาณนั้นแหละ
ปึ๊บอ่าขึ้นมา
เอ้ย
อุ้ยตกใจหมดเลย
เสียง Android อ่ะ
เออไม่เห็นนี่ไง
อ่า
กดเลยอึ๊ส อ้าวอ๋อซ่อมก่อนซ่อมก่อนโอเคครับซ่อมซ่อมซ่อม
พี่ต้องซ่อมครับที่ซ่อมอยู่กับพี่ครับ อ่าเรียบร้อย
อ่าเรียบร้อยดังกึกกึกนี่
พี่เป้เป็นคนซ่อมไปแล้วครับ โอ้โหผม
พี่กลายเป็นคนซ่อมของไว้เรียบร้อย
นี่ไง ตู้เปิดแล้ว
โอเคแล้วทีนี้เราตรงนั้น ทางแยกที่เรายังไม่ได้ไปเลยโบทเราลองไปดูกันก่อนไหม
เออป่ะ เฮ้ยประตูนี้เปิด
ทางนี้ปะแล้วก็เลี้ยวขวา ขวาเนี่ย เพราะตอนแรกที่เรามาก็คือทางที่เราเลี้ยวซ้ายใช่ไหม
ใช่ใช่
ก็เลี้ยวขวากลับมาปุ๊บอ้าวทางตันว่ะ
ทางเดิม
คุณหลอกดาว เฮ้ยเดินในนี้เดินช้าด้วยอ่ะ
ใช่ใช่ ต้องออกทางนี้พี่
เหมือนเรากำลังย่องอยู่
อ่ามาแล้วออกมา
ออกมาแล้วครับ
ผมนี่เสียวข้างบนเลยอะเสียวมันพังลงมา
เออเดี๋ยวมันก็โดดลงมาแห่ตกใจหมดอ่ะ
นี่ล็อกเก็ตว่ะพี่ล็อกเกอร์
โอเคครับ
มีห้องอ่ะพี่แถวเนี้ยเราไม่ตรงไปเรายังไม่ได้เราไม่ได้ไปเลย
มันต้องมีนี่ไงเมื่อกี้เราไอ้นี่ไปแล้วอันนี้น่าจะเปิดได้แล้วแหละ
โอ้โหพี่โอ้โหชัดเลย
นี่ไงโอ้ โอ้โหชัดเจน
ออกไปออกไปออกไปอืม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 ตาย
เฮ้ยข้างหลังเฮ้ยมาไงวะโบทโบทโบทสองตัว
โอ้โอ้
สี่ห้าโอ้โหบ้าแล้ว
โอ้โอ้ยไม้พังแล้วไม้พังแล้วพี่ไม้พังแล้ว
ไม้พังก็มือมือเลย
เอามือต่อยเอามือต่อยเอามือต่อยแอนดรอยแล้วพี่ยังไม่อยู่ทับฝั่งเดียวกันนะผมจะตายแล้วพี่
มือเลยมือ มือ
ว้ายเหลือหัวใจเดียว
เราจะตายแล้วเหมือนกัน จะตายเอ้ยจะตบอย่าทำร้ายโบทอย่าทำร้ายโบทอย่าทำร้ายโบท
เออเออเออ
ตายตายไปตายไปตายตาย
เร็วเราจะรีบกินช็อกโกแลต
อืม อืมอืม อืมเรียบร้อยหนึ่งตัว
พี่นี่อีกตัวหนึ่ง
โบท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 หยุดตีก่อนหยุดตีแล้ววิ่งหนีหยุดตีแล้ววิ่งหนีแล้วพี่จะตีมันเข้ามุมโอเคเข้ามุมแล้ว
แล้วพี่ของพี่ก็แตกโอ้โหโอ้โห
โอ้โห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  มือข่วนมือข่วน
ตายโคตรยาก ปวด
ระวังหลังด้วยระวังหลังด้วยเช็คหลังก่อนโอเค มือข่วนมือข่วน
เร็วเร็วจะรีบกินกินกินยา
ตีมันเข้าตีมัน
โอ้
เออ
โหกว่าจะตาย กินเถอะพี่กินยาเถอะ
โอเค ฉีดยา
ฉีดยาอ่า
อ๋อค่อยชั่วนะ
โอ้ย
กินอาหารนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปทางนู้นก่อนดีกว่าโบ๊ท
ยากำลัง infinity โอ้ยานี่ที่เขาดีจริงๆเนาะ
โอ้มีไอ้นี่ด้วยมีหลอดเลือดสำรองให้ด้วย
ใช่
นี่มันในตู้เซิร์ฟเวอร์เหมือนในนี่เลยอ่ะเหมือนเหมือนเกมจริงๆเลยอ่ะห้องที่มันเป็นตู้เซิร์ฟเวอร์อ่ะใช่ป่ะ
ใช่ เออ ใช่ใช่
อ่า
กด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 ให้หมด
โอ้
โอเคห้องนี้
อ้าวมีชุดสูทอีกแล้ว
โอ้ยได้ชุด เอาชุดเลยพี่อืม
เอาแน่นอนบอกเลย
เอามาเอาชุดมา
เอาแน่นอนอ่ะเอาหมดอ่ะ
ต้องการใส่
เอาหมดอ่ะ
ต้องการใส่เอาสำรองด้วย
เอาหมด เอาหมด เอาหมดเออใส่มันให้หมด ใส่หมวกด้วย
อ่า
เอาหมวกมาเออ
ต้องใส่พี่มีชุดอย่างเงี้ยให้ใส่คือเขาต้องพาเราออกนอกอวกาศแน่นอน
เอาอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ airlock อีกแล้วครับ
นั่นไง ใช่ป่ะออกนอกอวกาศใช่ป่ะ
ใช่แล้ว
พร้อมไหม
มา
ตามเสียง
เดี๋ยวจะสูดสูดอากาศสูดหายใจก่อน
ซา พร้อม
โอเคพร้อม
ลุย สู่อากาศ
ทำการ scanning
ซิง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  เอาเราอากาศกันดีกว่า ฟีดฟีด
อุ้ยชอบชอบเอฟเฟกต์มากโอ้ยเท่เท่
ฟีด ฟีด ฟีด
โอ้ยังไงยังไงยังไง
มาเร็ว โอ
เฮ้ย
้
โอ้
พี่เป
โห ได้ยินไหม้ อยู่ใน
มันอวกาศมันไม่ได้สโล
อวกาศ <laughs> แล้วจะสโลกันเองทำไม
นั่นน่ะส
เป็นอะไรกันอยู่สองคน
ิสิ สิ สโลทำไม อันนี้อะไรวะ
โอ้เป็นเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าเรื่องกลับเข้าเรื่องก่อน
<laughs>
อ่าโอเคครับเขาบอกว่าให้หมุนจนกระทั่งมันเป็นสีเขียวครับแล้วก็กดปุ่มอ่ะ
โอ้โหเหมือนว่าเป็นไขปริศนา หมุน
อืม
แหม
เออ
อ๋อหมุนจะเป็นสีเขียวข้างหลังเป็นสีเขียว ใช่ปะ
อ่า น่าจะใช่นะ
นี่ไงเขียวหนึ่งแล้วเขียวหนึ่งแล้วเขียวสองอันแล้วเขียวสองอันแล้ว
ยังไงคือเขียวไม่เห็นเขียว
นี่ไงเขียวแล้วดูข้างหลังนั่นไง ข้างหลังไงแล้วเป็นสีแดงไง
อ๋อ โอเค
reset ออกมีกด
กด
reset ด้วย
มาเรียบร้อยแล้วครับเยี่ยมไปเลยโบทคุงนายทำได้ดีมาก
แน่นอน
อ่า มีอะไรให้ดูบ้างอึ๊บ โอ้โหดูดูเวลาเปิดกล่องดิดูมือเราดูมือเราว้าว
อุ้ย เออช้าครับมันออกให้ช้าครับ
เออมือมันจะว้าว
เราก็เดินเราก็เดินช้าเนี่ย
โหนี่สถานีอวกาศนะครับท่านผู้ชม
ใช่โอ้โหพี่เป้เราถอดเราไหนลองถอดหมวกออกเลย
เดี๋ยวไม่เอาเดี๋ยวก็
ไหนลองไหนลองให้ท่านผู้ชมดูพี่จะตายจริงไหม
<laughs> ทำไมต้องเป็น เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้โบ๊ทบอกให้พี่ทำอะไรนะ
ถอดหมวกออก
ถอดหมวกออกอยากได้ดูว่าตายไหม
เออ
เออเอามาได้อ่ะถอดฮึบ อ้าว
เอาหายเลย
โอ้นี่ไงรู้เรื่องแล้ว
หายไปเลยพี่เป้หายไปไหน
โอ๊ยไม่ทำไรพี่
พี่หายไปไหนพี่อยู่ไหน
เสียใจ ตายไปแล้วแม่งถอดหมวกทำไมวะ
พี่ กลับมาเร็ว
ต้องใส่หมวกใหม่เลยเห็นไหมเนี่ย เอาแล้วออกไปไม่ได้อีกดู
ทีพีมา
ที พี เอ ที พี โบ๊ทคุงแม่งหาเรื่องว่ะมาแล้วเอา ไอ้บ้าเลยเขาให้กลับไปข้างในแล้วเราไปเปิดประตูแล้ว
ข้ามไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็วรีบเดินบนอวกาศ
ไม่จบ เฮ้ยเดี๋ยวเวลาเราอยู่อวกาศเราทำเสียงนี้ตลอดเด้อ
อ่า
อ๋อ
เออ เอาละครับตอนนี้นะครับ
อู้
เรากำลังออกนอกอวกาศ พี่ตอนนี้เราก็เข้ามาสู่ในยานแล้ว
มันไม่ slow แล้ว
เอาเหรอไม่เคยลงแล้วเหรอ
ไม่ slow แล้วอ่ะชุดออกก่อน
อ่าถอดออกเดี๋ยวเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายถอดออกเดี๋ยวตาย
ไม่ตายแล้วเมื่อกี้ไงเป็นไงลองรู้เรื่องเลย
อ่า แล้วพี่ไม่ถือแล้วพี่เอาออกไหมอ่ะไม่ไม่ใส่ไว้อ่ะ
จะเอาใหม่จะเอาชุดใหม่เมื่อกี้มันไม่เมื่อกี้มันเมื่อกี้มันจะพังแล้วอ่ะ
เอากำ อ๋อ
อ่าโอเคป่ะลุยกันต่อ
ไป เอาละครับ เครื่องนี้ยังสำคัญกับเราอยู่นะครับ เอาละครับ เฮ้ยพี่เป้เสียง เสียงเสียงชาร์จ
อ๋อมันต้องถือถือแค่เครื่องเดียวก็พอ
โอเค
เพราะถ้าพี่ถือด้วยแม่งจะดังสลับกัน
ไป นี่ไปยังไปห้องไหนห้องไหน เฮ้ยพี่เป้มาตามท่อมาแล้วพี่เป้พี่เป้เสียงอะไร
เฮ้ย
rocket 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 ด่วน
ฉันคิดว่ามันกลับมาอีกครั้ง
เร็ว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  พี่เป้พี่เป้พ้ี่เป้อยู่ไหน
โอ
โอ้โอ้โอ้ย
เฮ้ยมันลงมาแล้วหู
โอ้ยโอ้ยอู้อู้อู้
เห็นเป็นตัวเลย
อู้ พี่เป้พี่เป้ผมเห็นข้างหน้าเป็นตัวเลย
โอ้
เฮ้ยปิดประตูโอ้
อ้าว
มันเห็นผม
โบ๊ทโดนแดกไปเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม
มันเปิดเกมมันก็ฆ่าผมพี่ มันเปิดเกมมันก็ฆ่าผมครับ
เฮ้ยเรามีวิธีอยู่ถ้าเราอ้อมขวาเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งแดกกูอย่าเพิ่งปัดเลยแอะ
โอ้นั่นไงพระเจ้าเรียบร้อยครับตอนนี้นะ เออ โอเคนะครับนี่ก็เราก็ตายกันเรื่อยๆเลย นะครับ
เฮ้ยฉันคิดว่ามันน่าจะหนีไปแล้วโบ๊ทรีบวิ่งกลับมาที่ที่ลิฟต์เร็ว
โอเค คือการแอบไป rocket นะครับเราห้ามเปิดประตูจนกว่ามันจะหนีไปครับ
ล็อกเกอร์โว้ยนี่ก็ล็อกเกอร์อยู่แล้ว
เออล็อกเกอร์ ที่อยู่ไหนวะ
อยู่อีกทางอีกทางหนึ่งเลี้ยวเลี้ยวมาเร็ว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 
เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว
โอเคมาเร็ว
เร็ว ใส่ใส่ใส่เผื่อออกนอกอากาศอาจจะเออเออหมวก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 หายขึ้นลิฟต์ครับ แล้วผมจะป้องกันตัวครับโดยการใส่นี่ไว้
โอเค
โอ้
อ่าเรากลับขึ้นมาแล้วครับ
โอ้
โอ้เยี่ยมไปเลย
เอเลี่ยนมีกี่ตัว ตัวเนี่ย
เราควรจะไปทางไหนต่อ
เออเราควรจะตรงพี่
เมื่อกี้เราเมื่อกี้เราไปเปิดประตูอะไรนั่นแล้วนี่ใช่ไหม
ฟึบ ใช่ใช่ เราควรจะตรงพี่ ทางนี้เปิดแล้วห้องนี้เปิดแล้ว
เราเลี้ยวขวานี้ปะ
เลี้ยวขวานี้ โอ้โหพี่ห้องไม่มืดกว่าเดิมอ่ะ
ไม่ใช่ขวา เฮ้ยนี้เรามาแล้วนี่
มาแล้วมาแล้วไปอีกทางหนึ่งปะ
อ๋อนี่ไงเนี่ยมันจะมีทางนึงที่เรายังไปไม่ถึงเว้ยที่เข้ามาตรงนี้แล้วเลี้ยวขวาปะ
ทางไหนฮะ
อ๋อไม่นี่อันนี้เรียบร้อยหมดแล้ว
ป่ะป่ะโหห้องมันมืดมากน่ากลัวว่ะพี่ไปเถอะไปเถอะ
โอเคครับ
กลับไปทางอีกทางหนึ่งครับเลี้ยวทางหนึ่ง มาเร็ว
Let's go วิ่งไปเลยลูกพ่อ
โหตอนที่แบบมันโดนลากขึ้นไปกินแบบโหเลือดหยดด้วยแบบทางนี้แม่ โคตรสยองอ่ะ
มัน ดุดันมากๆโอเคกลับไปทางเก่าครับ
ปะทางนี้แหละ ผมนี่ใช้เครื่องตรวจเรื่อยๆเลยทางไหนเดีย
เนี่ยนะ
นี่แหละมั้ง ปะปะปะ
อันนี้มัน Communication Center ที่เราไปมาแล้วนี่
ใช่ใช่มาแล้วอ่ะ
งั้นก็ต้องอีกทางหนึ่งแล้วแหละ
เอออีกทางหนึ่ง โหการเล่นนี่ต้องจำทางเลยนะครับ
อีกทางหนึ่ง
จริงๆตอนนี้แบบว่าเสียงสัญญาณปลอดภัยนะพี่แบบมันไม่มีอะไรเตือนเฮ้ย
โอเคครับสถานีอวกาศมันกว้างใหญ่ไพศาลมากๆ อันนี้มันทางที่เราเข้ามาใช่ปะ
เออต้องออกไปบ้างอีกรอบหนึ่งบ้าง
ออกไปเกอ
ใช่ผมว่าต้องออกมีปุ่มให้ให้อย่างเงี้ยต้องออกแน่นอนพี่
โอเคอ้าวใส่ชุดดิ
ใส่ชุด ไม่มีชุดอ่ะ
อ้าวมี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 ให้อ้าวไม่มีไม่มีกางเกง
ไม่มีอะไรเลย
ขออนุญาตครับ ขออนุญาตนะครับ
จะต้องเราต้องกลับไปเอาชุด
ไม่ไม่ไม่ช้าเอ้ยเจออ่ะเอาไป สภาพสภาพชุดนี้อาจจะเหี้ยหน่อยนะ ใช้มาแล้ว
อ้าวไม่มีกางเกงอ่ะโอเค
นี่กางเกงอยู่นี่กางเกงอยู่นี่อ่าใส่
ไป พร้อม
โอเค พร้อมครับ
ไป
อื้อ อ้าว
อ้าว
<laughs> ปิดทาง
ไม่ใช่โอ้โหเตรียมซะอย่างดีเลย
เดี๋ยว ปิดทางครับท่านผู้ชม
เฮ้ยเป้เสียง เสียงชาร์จว่ะ เสียงชาร์จอย่างนี้เอเลี่ยนแน่นอน
เออนั่นดิ เพราะว่าเมื่อกี้เราเมื่อกี้เราน่าจะเอ๊ยยังไงนะ เรากลับขึ้นมาข้างบนแล้วใช่ไหม
ใช่นี่ห้องอะไรอ่ะนี่อะ ลงอีกปะ
ไม่ใช่อ่ะ
มา
โอเคครับ กลับเราไปข้างล่างอีกรอบหนึ่ง
เราต้องหาอะไรกันแน่วะในเรื่องอ่ะตอนเนี้ย
เราต้องเมื่อกี้เมื่อกี้ภารกิจของเราก็คืออ่า
ภารกิจของเรา
โอเคครับอ๋อเขาบอกว่า กลับไปที่ Communication Center อีกรอบหนึ่งครับ
ครับ
อ่าแล้วก็ก็กลับขึ้นไปครับ
เอา เพื่อ โอ้ย
เขาบอกว่าอย่าพยายามจะวิ่งครับเพราะว่าคุณไม่คุณจะวิ่งเขาเรียกอะไรเดี๋ยววิ่งหนีไม่ทันหรอกอ่ะนึกออกปะ
เออคือถ้าวิ่งแบบมันวิ่งมันจะได้ยินเสียงไงเราต้องเดินใช่ไหม
ยังไงก็หนีไม่ทันเขาบอกว่าให้เราให้เราหาที่ซ่อนดีกว่าอ่า
โอเค
Communication Center ทางนี้อ่าโอเค โมดถือไว้ตลอดรู้สึกอุ่นใจมากๆจริงๆ
ไอ้ถือนี่อันตรายสุดแล้วพี่
ปี๊บปี๊บเนี่ยนะ
ใช่มันเป็นเรียกตัวมันเรียกมันมาไงตื้อตื้อตื้อที่ผมเคยเล่นนะ
ถ้าแถวนี้มีที่ซ่อนไหมเนี่ย
มีมี เนี่ยหลุมเนี่ย
อ่ะอีกรอบหนึ่งครับ
เฮ้ยเฮ้ย มาเร็ว ติด
เฮ้ย communication เป็นไงบ้าง
ติดแล้ว
ได้ยินไหมได้ยินไหมเชิญเลยได้ยินไหม
พี่ได้ยินไหม
โอ้ holy crap บ้าจริงๆเลยได้ยินฉันไหมเนี่ย
แบบเรากำลังสื่อสารกับเขาอยู่นะครับสื่อสารอีกฝั่งหนึ่ง้
โอ ฮะ เอ้ยโครตายไปแล้ว Android มันก็พยายามจะลุมฆ่าฉันด้วย ฮะ Android เป็นคนฆ่าพวกเขาเหรอก็คือหุ่นพวกนั้นเป็นคนฆ่าใช่ไหม
อ่า
โอเคครับฉันคิดว่าคงมีอะไรที่มีปัญหาแน่ๆเลยจากชั้นที่สี่ร้อยยี่สิบเก้า
เหมือนละ โอ้โหย
คือมันคุยอะไรกันคือไม่ค่อยเข้าใจเอาเป็นว่าคือมันเกิดปัญหาขึ้นที่นี่แบบชิบหายวุ่นวายใหญ่โตมาก
เออ ใช่แล้วเราก็ไม่รู้ว่าชั้นสี่ร้อยแม่งมีชั้นถึงชั้นสี่ร้อยด้วย
ๆมันน่าจะเป็นเหมือนแบบระบบของมันอะไรเงี้ย
ใช่เลเวลอะไรมันนะ
โอ้ โอเคครับ บอกฉันซิว่าฉันควรจะทำอะไรเนี่ยฮะ ทำอะไรอ่ะ ต้องการ เอ่อ นายต้องไปที่แกนหลักของพลังงานแล้วก็
อืม
ไปที่อ๋อเราต้องหาทางหนีออกมาจากที่นี่ครับจริงจังมากๆแค่ไหนเรียกจริงจัง
ครับ โอ้โห จริงจังแค่ไหน
อ่า ไหน
ที่ไหนเรียกจริงจัง
แค่ไหนเรียกจริงจัง
พอพอพอ
ครับเราต้องทำให้ยานนี้ระเบิดตัวเองนะแล้วเราก็หนีออกมาด้วยอ่า
อ๋อคือเราต้องระเบิดยานทิ้งเพื่อทำลายค่ายเอเลี่ยน
โอเคครับ Main Reactor ครับ
ครับผม
แกนกลางพลังงานของที่นี่นั่นเอง
โอ้ย
โอเคภารกิจเราเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยภารกิจที่สอง
คือการระเบิดระเบิดระเบิดยานทิ้งนะครับภารกิจของเรา
เป็นยังไงบ้างรู้สึกเป็นยังไงบ้างโบ๊ทก่อนที่เราจะไปเริ่ม part ที่สามกันเรามาพูดถึงความรู้สึกกับ map นี้กันก่อน ถึงก็เอ้ยใส่เลย
เออ
เออ เป็นไงโบ๊ทรู้สึกไงบ้างครับ
ก็ เออ ก็ตอนนี้นะครับภารกิจของเราต่อไปก็คือภารกิจอะไรที่เราต้องทำ
เราต้องไปแกนกลางพลังงานนะครับ Main Reactor นั่นเอง
อ่าไป แกนกลางพลังงานกันดีกว่า
Let's go
Let's go in now relation peace
ตึ๊ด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 ไปตึ๊ดตึ๊ด
มีด
ตึ๊ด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 
Let's go in now relation more
ตึ๊ดตึ๊ดมอ
ขับรถเมาเหล้าเป่าแอลกอฮอล์
แล้วเราจะไปยังไงอ่ะ
นี่ไงปุ่มนี่ไง จะไปยังไงไปไหนแกนกลางเหรอ
ไหนปุ่มไหน
ทางไหนบอกว่าคือแกนกลาง
นั่นดิแค่ไหนเรียกแกนกลาง
เราต้องไปออกไปข้างนอกอีกรอบนึงวะ
นั่นดิครับ เดี๋ยวนะ
อ่านอ่าน
ต้องออกเราต้องออกข้างนอกอีกเหรอ เขาบอกว่า get to the main reactor มันคือตรงไหนครับไม่รู้เราลองลงไปขึ้นลงซ้ายขวา
ใช่ปะ
ไม่ใช่ main reactor ไม่ใช่ตรงนี้อ่ะ
ไปไม่ได้ไง
เดี๋ยวเราสำรวจชั้นนี้แป๊บหนึ่ง นี่ปะวิ่งมาทางนี้เลี้ยวซ้ายไหม
เออประตูเปิดหรือเปล่า ไม่เปิดหรอ
เปิด เงียบกริบเลย
โอ้ดำมืดเลยนอกอวกาศเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้เลย ไอ้ตรงนี้เป็นตรงที่เอเลี่ยนฆ่าไปแดกก็ไม่ได้เปิดประตูไม่เปิด
นี่ปุ่ม ใช่
งั้นเราคงต้องลงไปข้างล่างแล้วความหวังสุดท้าย
ห้องนี้เป้มีห้องนี้แหละผมว่าห้องนี้แหละ
เอ้ยไม่แน่เราอยู่ข้างล่างก็ได้นะ
ห้องด็อกเตอร์มาดาวเปล่ามาตินอะ
เตอร์มาตินเราสำรวจไปแล้วเมื่อกี้ แล้วไฟตรงนี้หายไปแล้วด้วยแปลว่าไม่มีภารกิจแล้วตรงนี้
ไม่มีแล้ววะพี่
ป่ะเรากลับไปตรงนู้นกัน
มันมืดมากครับ
บรรยากาศมันไม่โอเคเลยวะแถวนี้
ใช่ใช่ตรงเนี้ย โอ้ย
เสียงมันแบบสุดๆอ่ะสุดจะทานทนมาก
มากลับกลับ
แล้วไอ้ไม้ไม้ตีหัวหมาก็หายไปหมดแล้วพังหมด
ก็พังหมดแล้ว ตีเยอะไปหน่อยอะพังเลย
กินข้าวก่อนกินข้าวก่อนงำงำงำ
ตีแรง
โอเคปะเราเข้าลิฟต์กัน Let's go
ลงลิฟต์
เขาบอกว่าตรวจสอบล็อกเกอร์เลยนะบางทีอาจจะเจอของดีก็ได้
อ๋อได้เลยไม่พลาดอยู่แล้วครับเรื่องการโดของในล็อกเกอร์
ถ้าได้ยินเสียงอะไรสักอย่างแปลกๆให้เตรียมตัวหลบได้เลย
ได้เลย ไม่ต้องบอกว่าหลบอยู่แล้ว รู้สึกว่าที่นี่มีแค่สองชั้นนะครับ เฮ้ยนี่รอยอะไรอ่ะเฮ้ยพี่เป้
เฮ้ย
พี่เป้มันมืด พี่เป้เออ
โบทโบทแม่งคนฆ่าไปแดกตายเลยอ่ะ
โดนคาบเหรอ
เอ้ยโบทแม่งเมื่อกี้โบทโดนดึงขึ้นไปกับตา
ใช่เหรอ
โอ้ โห เออให้พี่ถ่ายไว้ให้ดูป่ะโคตรน่ากลัว
เออ
โบทอย่าเดินไปตรงนั้นโบท
นี่ไง เฮ้ยอ๋อนี่ไงน้ำลายเป้มีน้ำลายมาด้วยพี่เป้น้ำลาย
โบทโบทลองเดินไปดิแล้วเดี๋ยวพี่ถ่ายไว้ให้ดู
พี่เป้พี่เป้พี่เป้ลองเดินเดี๋ยวผมถ่ายให้คนดูพี่เป้ลองเดิน
อ่ะก็ได้อ่ะทำไมยังไงไม่เห็นมีอะไรเลยโหเลยสาระ
อ่า
ดูดิ
ไหนวะแล้วน้ำลายอะไรเนี่ย
ไม่เห็นมี
เนี่ย
ก็คือโบ๊ทโดนโดนแดกไปเรียบร้อยแล้วไงเมื่อกี้เลยเลยไม่บิน
น้ำลายเอเลี่ยนเนี่ยรอยเนี่ยพี่เป้
มันเป็นรอยเอเลี่ยนมันมีน้ำลายที่เป็นไอ้นี่เป็นกรดไงเวลามันโดนมันโดนเหล็กก็จะละลาย
เออ โอ้โหพระเจ้าโดนลากไปกินครับ
อร่อยเลยเมื่อกี้
ถ่ายไม่ทันปะ <laughs> ลงแฟนเพจ
เมื่อกี้ถ่ายไม่ทันอ่ะ
ไม่ทันเหรอ
แต่ตอนแต่ตอนหมวกหลุดอะถ่ายทันนะโคตรฮา ตายเลยอะ เราต้องไปทางไหนต่อเนี่ย โบทที่นี่ที่ไหนใช่ที่รักหรือเปล่า
ไม่ใช่ เอาไงนอกอวกาศอีกแล้วพี่
ไม่ใช่ อ่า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 เคเคใส่
ชุดชุดมาชุดมา
ชุดมา
ชุดมา
ไปโดนชุดมาเพิ่มด้วย กางเกงไม่มีคนไหลไม่ไม่มีกางเกง
นี่ กางเกงแค่ไหน แค่ไหนเรียกกางเก
แค่ไหนเรียกกางเก
ง
งปลดแม่งเลย
กดเลย
ซึม ซึม เปิดใจลึกๆบอส
แปรงฟันบ้างนะ
เหม็นโอ้โหอยู่ในชุดนี้ตายได้อ้าวแล้วไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเลย
เอาไม่ออก ไม่ออกอ่ะ
ทำไม
แล้วภารกิจไม่ให้ออกวะพี่
สแกน สแกนนิ่งอยู่ อ๋อสแกนนิ่งนิ่งสนิทเลย
นิ่งสนิท
นิ่งไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ครับ เรามีชุดครับแล้วก็ชุดวางไว้ครับเพราะเดี๋ยวชุดโดนตีตายและหายอีกจะไม่มีใส่ พี่เป้เอาชุด
เอ
เอาชุดกลับมาใส่ก่อน
ชุดจำภาษาด้วยอ่าได้ได้ได้ ทำไมมันบันเทิงอย่างเลยวะนี่มันแบบน่ากลัวหรือเปล่าเนี่ย อ่าอ่าชุดบันเทิงบันเทิงใส่ อึ๊บ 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 อึ๊บ
อ่า
อึ๊บเดี๋ยวดิ เอารองเท้าไหม
เมื่อกี้โดนลากไปกินมองไม่เห็นเลยอะ
เออโบ๊ทโดนลากขึ้นไปแล้วแบบมีเลือดขึ้นมาคือโบ๊ทแม่งพุ่งขึ้นไปเลยปุ๊บแล้วก็ตายเลย คือน่ากลัวมากคือพี่ตกใจมากอะยืนนิ่งเออมีเลือดไหลด้วย
มีเลือดไหลด้วยปะ เหมือนในตัวที่ที่ที่โดนลากอะ เอ็น พี ซี อะ
เออพี่ยืนนิ่งเลยเมื่อกี้ น่ากลัวมาก
ทางนี้มาแล้วไม่ใช่เหรอ
เอ๊ะแล้วมันทางไหนนะ แปลกจังเลยอ่ะ มันต้องมีทางไปต่อดิ
ไม่มีว่ะ ยากนะเนี่ยยากเหมือนกันนะเนี่ย
เออนั่นดิ โอ้โหแล้วไอ้น้ำลายหยดนี่น่ากลัวมากๆ
เดี๋ยว พี่พี่เป้ ทางไหนหมดแล้วอะ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเราต้องค่อยๆใจเย็น อาจจะมีทางที่เราแบบไม่ได้สังเกตก็ได้นะ
ผมว่าสังเกตหมดทุกทางแล้วเนี่ย เฮ้ยอ๋อกรรม
อ๋อขอโทษ ไอ้ทางที่เราเดินเป็นทางลัดก็ปิดไปแล้วด้วยไม่เข้าใจว่าทำไม
ทางไหนกันแน่วะ
Open the door ประตูห้องเซิร์ฟเวอร์ เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นนะ ตรงไหนนะ
อยู่ตรงลิฟต์ปะเนี่ยมันมีเนี่ยพี่เป้
อะไรนะ
ไปตรงเนี้ยใช่ลิฟต์นี้ปะพี่เป้
ลิฟต์เหรอแป๊บนึงเดี๋ยวไปดูก่อน
เออเนี่ยมีมีลิฟต์สองทางอ่ะ
ฮะมีลิฟต์สองทางเหรอไหน
เนี่ย
อ๋อเออว่ามันมีอีกลิฟต์หนึ่งนี่ว่าใช่ปะ
ใช่ใช่
มีลิฟต์ใหม่
มาตรงที่ผมโดนโดนโดนงับอ่ะ
อ๋อนี่ไงลิฟต์ใหม่เออไม่เห็นเลยโอ้ยไอ้ไอ้งับงับนี่อย่าไปยืนใกล้ๆนะเดี๋ยวรู้เรื่องเลยนี่ไงไป
มาแล้ว
main
ไป
reactor เอ้าปะโทมันอยู่นี่เอง โอเค เออโอเค เอาละครับ
โอ้โอ้
โอ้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 
โอ้ โอ้
โอ้ บ้าจริงนี่ล้อฉันเล่นหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยพี่มึน
โอ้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 
โอ้ยเมาเมา
งงงง
เออ เอามันมีทางกลับขึ้นไปแล้ว
โอเคครับ อ๋อ อ๋อลิฟต์ลิฟต์แม่งร่วงมารู้เรื่องเลย
กดนะ
กดเลยพร้อม
เออ โอ้โหพี่เป้
โอ้โห
โอ้โหมีอะไรในกล่อง พี่ในกล่องมีของใหม่เว้ย มีปืน
บอสเอาเก็บกระสุนไปด้วย
ลูกกระสุน
บอสเอาที่ซ่อมไปอันนึง
ผม พี่เป้ผมจะยิงมันนะ
บอสเอาที่ซ่อมไปอันนึงเร็ว
พี่เป้ผมมีปืนเว้ย
เออเห็นอยู่เห็นอยู่โคตรเท่เลย ปืนปืนโบอสอย่างเท่โบอสลองถือปืนดิถือปืนถือปืน
ไหนพี่ลองแป๊บ ถือแล้ว
ลองถือปืนแล้วกด เอฟ ห้า ดูเร็ว
โอ้โหไม่ได้อะมันถืออย่างเงี้ยไอ้ห่าถ้ามองมองมันในตัวเองอ่ะโอเคอยู่
โอ้โหแล้ว
มา
มันเกิดอะไรขึ้นข้างล่างเนี่ย
โอ้โห
อีอ่ะอีอีไม่อยากเดินบนนี้เลยอี
ไม่ต้องกลัวพี่เป้เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
เฮ้ยนี่มันไข่เอเลี่ยนมะเนี่ย
เออ
เฮ้ยอะไรอ่ะอี
พี่เป้ต้องระวังนะ
ได้ครับรับทราบ
เออ ผมว่าเราจบ part ตรงตรงนี้ดีกว่า นะครับ
เออ
โอเคครับก็อย่าลืมกดไลค์ครับ subscribe นะครับเดี๋ยวเราไปต่อ part หน้าใน map Alien Isolation นะครับก็จะถ้าเป็นพวก cast map เนี่ยครับจะเป็นพวกผมกับพี่เป้ส่วนมากจะมาเล่นด้วยกันนะครับถ้าอยากดู map อะไรต่อไปก็
คอมเมนต์ข้างใต้ description แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ด้วย
ครับผมแล้วก็หรือว่าแฟนเพจ เออส่วนมากจะติดตามคลิปของพวกเราได้ก็ติดตามในแฟนเพจนะครับจะเป็นอัปเดตคลิปเรื่อยๆแล้วก็ประกาศบอกเรื่อยๆโพสต์บอกเรื่อยๆนะครับก็ โอเคเข้าเรื่องกันดีกว่าก็ map part สองวันนี้ก็สนุกมากครับก็ ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ
เราใจสุดๆอ่ะคือหลังจากที่เราลิฟต์ล่วงลงมาเราก็ไม่รู้ว่าชะตากรรมเราจะเป็นยังไงต่อไปนะฮะ
ใช่ ใช่ต้องติดตามต่อไปก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมจนจบคลิปนะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปของพวกเราอย่าลืมแนะนำพวกเราให้เพื่อนๆของ น้องๆพี่ๆเพื่อนๆรู้จักพวกเรามากยิ่งขึ้นนะครับถ้าใครแชร์ใครแนะนำเพื่อนก็ขอขอบคุณนะตรงนี้เลยนะครับสำหรับพวกเรานะครับตอนนี้นะครับก็ต้องจากเพียงไปเท่านี้ครับหมดเวลาของพวกเราแล้วก็ติดตามคลิปใหม่วันพรุ่งนี้ครับก็สวัสดีครับ
ใช่แล้วช่วยกันแชร์ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย
เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย โอ้โห โอ้โหโดนลากเข้าไปโอ้โหเลือดเลือดโอ้โห ผมเห็นต่อหน้าต่อตาครับ
รู้เรื่อง
โดนเลือดเข้าไปลาก
อ้าวแล้วนี่กูอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ย
ท่านครับมาออกเหล็กให้หน่อยครับ
เดี๋ยวครับกำลังไปครับแล้วเมื่อกี้ผมอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย